สวัสดีครับ มาดู รวมหวยซองแล้วก็ ฐานเศรษฐีกันนะครับผม มาดูรวมหวยซองกันเลยนะ นี่นะครับ ในงวดที่แล้วนะออก 696 แล้วก็ 61 ถือว่าหลุดนะครับทุกคน ไม่มีอะไรนะ ไม่มีเลยงวดที่แล้วเนี่ย นี่งวดนี้นะครับ 1 พฤศจิกายนนะครับผม ให้ที่รอมาแคปหน้าจอไปนะ ตรงนี้ งวดที่แล้วหลุดนะครับทุกคน ก็มีซองในหน้า ตรงหน้านี้ ตรงนี้งวดที่แล้วหลุดหมดเลยนะ ไม่เข้านะครับทุกคน งวดนี้มี 4 7 5 8 9 6 4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9 นะทุกคนนะ อันนี้ ไปเต็มเลย เต็มนี่ดีกว่า ง่ายหน่อยนะทุกคนนะ งวดที่แล้วพวกนี้หลุดหมดเลยนะทุกคนนะ ที่เข้ามีตรงนี้นะ เด่นล่าง 1 เด่นบน 9 แล้วก็เข้า 96 นะครับทุกคน อาจารย์พันพงศ์เข้า นะ เดี๋ยวมาดู ข้างหลังบ้างข้างหลังงวดที่แล้ว เราจะดูแบบไหน นี่นะ นี่งวดนี้นะ นี่งวดที่แล้วนะทุกคน งวดที่แล้วเนี่ยหยกทิพย์เข้านะทุกคน หยกทิพย์เข้า6อยู่นะครับรางวัลที่1พิเศษบนเข้านะเข้า6นะ6กับ9นะ ฉะนั้นอื่นไม่เข้านะเข้าแค่นี้ เด่นล่าง ก็เด่นล่างเด่นบน นะ อันนี้งวดนี้ ให้เราก็แคปหน้าจอเอานะ <coughs> วันนี้หยกทิพย์นี้นี่1457นะครับทุกคนนะ1457เป็น10 ล้อนี่ก็เดินดีนะครับทุกคนนะ ล่างแล้วก็บน นะ อันนี้งวดนี้ อันนี้งวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วบนเข้า9นะ ตรงนี้ไม่เข้านะทุกคนนะ ตรงนี้ก็เข้าอยู่เทพบุตรลีลา เข้าล่าง ลองดิมก็เข้า6จับคู่ไม่เข้านะทุกคน เกือบโตด นี่งวดนี้นะ ดูให้ดีนะครับ วันที่1ครับ11ครับ68นะ นี่ข้างล่าง <coughs> เขาม้าแดง ม้าแดงงวดที่แล้วเข้าแค่หลักสิบนะทุกคนนะ นี่เด็ก เทพบัญชา เทพบัญชางวดที่แล้ว มันไม่มี61นะทุกคนนะ งวดที่แล้วดูด มี6แต่ไม่มี61เข้าแค่เลขเด่นนะ6จับคู่ไม่มีเลย <coughs> ในวันที่อยู่นี่นะครับทุกคนนะ วันที่1พฤศจิกายนนะครับทุกคนนะ แล้วก็ อันนี้ งวดที่แล้ว มาเหนือเมฆหลุดนะครับทุกคนนะ งวดดาวเข้า6นะ เลขเด่น ผมจะได้แล้วนะ มาดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังข้างหลัง งวดที่แล้ว งวดที่แล้วจอมหดก็หลุดนะมือทองก็หลุดนะ มิตรแท้เข้านะทุกคนนะ งวดที่แล้วเข้านะ อันนี้งวดนี้ งวดนี้นะครับ อย่าลืมดูวันที่ด้วยนะครับทุกคนนะ ในวันที่มันอยู่ตรงนี้นะ เด่นหนึ่งนะวันนี้นะ เลขมือทอง แล้วก็เดี๋ยว จะเติมแม่น้ำหนึ่งให้ด้วยนะครับทุกคน แม่น้ำหนึ่ง เพิ่งได้มา หลวงปู่บุญงวดที่แล้ว บนไปล่างล่างไปบนนะ ส่วนตรงนี้ งวดที่แล้ว หลุดนะครับ เข้าหกล่างไม่เข้าล่างหลุด อันนี้งวดนี้ครับ ดูวันที่ให้ดีนะทุกคนนะ นี่ของใหม่นะ ตรงไหนที่แอดเขียนลง แสดงว่าของเก่านะทุกคนนะอันนี้ของใหม่นะที่ไม่ได้เขียนนะ จัดใหม่เลย แม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งแล้ว ทีเดียวเลย ยาวๆ งวดที่แล้วแม่น้ำหนึ่ง เป็นไง ตรงนี้ ถือว่าไม่เข้านะทุกคนนะงวดที่แล้วหลุดนะ หลุด16งวดที่แล้วหลุด นี่ของใหม่1 พฤศจิกายน นะ ดูให้ดีนะทุกคนนะ ดูข้างหลัง ที่แล้ว อันนี้1 พฤศจิกายน งวดที่แล้วหลุดนะทุกคนเลขทูบหลุด สิ่งเหนือเสือใต้ก็หลุดนะครับ แต่ตรงนี้เข้านะ61ตรงๆนะ อันนี้งวดนี้1 พฤศจิกายน วันนี้2 3 4นะทุกคนนะ วันนี้2 3 4เลขทูปปู ตรงนี้ งวดที่แล้ว ไม่เข้านะทุกคน ตรงนี้หลุดนะ696แล้วก็61หลักร้อยก็ไม่เข้านะนี่ก็หลุดนะขอให้รวย โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ